สวัสดีครับผมร้าน JJ BIKE SHOP ครับนี่วันนี้ V-STROM แปดร้อย ดี อี นะครับ เข้ามาติดตั้งในชุดกระเป๋า กระเป๋าข้างตัวนี้จะเป็น SHAD TERRA TR สี่สิบ นะ ส่วนใบท้ายจะเป็นรุ่น SHAD TERRA TR ห้าสิบ นะครับ ใบท้ายเนี่ยใส่หมวกได้สองใบเต็มๆเลยนะ กระเป๋าท้ายเขาจะมีถาดพร้อมชุดน็อตมาให้นะ สามารถยึดได้กับ rack ท้ายทุกรุ่นเลย เวลาจะถอดเราก็ใช้กุญแจปลดล็อกเอานะครับ ใบข้างก็เหมือนกัน ถ้าจะถอดเราก็ใช้กุญแจปลดล็อกเอานะ ระบบ rack นะครับ rack จะเป็นระบบแบบ SHAD สี่ พี สี่ พี ตัวนี้ทำมายึดกับพวกปี๊บอลูมิเนียม หรือจะเป็นกระเป๋าก็ได้นะครับ กระเป๋าตัวนี้แนะนำให้ยึดกับ rack สี่ พี นะ เพราะระบบในการจับของเขานี่เขาจะมีข้างบนหนึ่งจุดข้างล่างหนึ่งจุด แล้วก็ด้านหน้าอีกหนึ่งจุดนะครับ สี่ พี เขาจะมีค้ำท้ายให้ด้วย มันจะไม่โคลงเคงนะ พอเวลาตกหลุมหรือกระแทก rack สี่ พี ตัวนี้สามารถไปยึดกับพวกปี๊บอลูมิเนียมได้นะครับ แล้วก็มายึดกับกระเป๋าผ้าของทาง SHAD TERRA ได้ เบาสบายแน่นอน ใครที่แบบสายลุยอยากได้เบาๆ ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลย SHAD TERRA นะครับ พอไม่มีของใบท้ายใบซ้ายขวามันก็จะแคบๆหน่อย ถ้าใส่ของแล้วก็ทำให้มันพองออกมาได้อีกนะครับ นี่ สวยงามเลย แต่แนวนี้ชาวต่างชาติชอบนะครับ ฝรั่งชอบใช้กันเพราะว่าน้ำหนักเป็นเบา แต่ถ้าไปเลอะน้ำเลอะอะไรนี้อาจจะต้องดูแลหน่อย ต้องคอยเช็ด ต้องคอยทำความสะอาดหน่อยนะครับ ถาดพวกนี้สามารถยึดกับ rack เดิมของ แปดร้อย ดี อี ได้นะ จะใส่แคมหรือว่าจะเจาะยึดก็ได้นะ นี่ นี่นี่นี่ระบบล็อกของกระเป๋าตัวหน้านะครับ ใช้กุญแจเหมือนกัน สนใจก็สอบถามมันเข้ามาได้นะ V-STROM แปดร้อย ดี อี ชุดกล่องท้ายปี๊บอลูมิเนียม ทางร้านเราก็มีให้เลือกอีกหลายแบบเลยนะครับ ขอบคุณครับผมฝากไว้ด้วยร้านตั้งอยู่ตรงข้ามพาต้าปิ่นเกล้านะครับ ลงจากสะพานพระปิ่นมาเลยร้านไปนิดนึง แล้วค่อยย้อนขึ้นฟุตบาทมานะครับ ขอบคุณครับ